การสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดบริเวณพื้นที่ชายแดนและการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดเมวดีประเทศเมียนมาเป็นมาตรการเร่งด่วนที่รัฐบาลแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อขจัดกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ให้หมดไปเพื่อดูแลปกป้องและรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและความมั่นคงของประเทศ ดังนั้นนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่ดูแลเรื่องความมั่นคงทั้งภายในประเทศและสถานการณ์ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศพร้อมคณะลงพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากติดตามสถานการณ์ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมถึงเรื่องการระงับการขายไฟฟ้าที่จ่ายไปยังเมืองชเวโกโกการตัดสัญญาณโทรศัพท์และการถอดจานรับสัญญาณขีดเส้นตายภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งหมดพร้อมกับระงับการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงข้ามแดนเพื่อกดดันขบวนการบ่อนทำลายชาติเหล่านี้
ขณะนี้ เรื่องของน้ำมันเนี่ยผมคิดว่าเรารวมไปจนถึงไอ้ เครื่องโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเราพยายามทำให้ครบถ้วนแล้วก็ได้บอกทุกคนแล้วว่าในทางปฏิบัติมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นให้ประสานเราจะให้สปช.เป็นตัวประสานในการจัดการแก้ปัญหานะครับ เอาให้เต็มที่มากที่สุด ขอประเมินผลจริงๆแล้วค่อยมากำหนดมาตรการที่มันสอดรับกับความเป็นจริงนะครับเต็มที่คือพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรก็เสร็จได้ผมจี้ก็บอกให้ทุกคนรายงานนะครับเฉพาะหน้าเนี่ยให้รายงานกันตลอด
นอกจากนี้ที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางไปรับตัวชาวต่างชาติจำนวน 7 สัญชาติ 61 รายที่เข้าข่ายการถูกหลอกลวงและการค้ามนุษย์ในจังหวัดเมวดีรัฐกะเหรี่ยงสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาที่รับการช่วยเหลือและขอส่งตัวกลับมาประเทศไทยเพื่อเดินทางกลับประเทศของตนโดยเดินทางผ่านช่องทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 มีการประสานงานผ่านช่องทางศูนย์ประสานงานชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือว่า TBC และกองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF โดยมีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเช่นฝ่ายมั่นคงทหารตำรวจฝ่ายปกครองทีมสหวิชาชีพกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมทำตามกลไกการส่งต่อระดับชาติภายใต้พรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พร้อมกันนี้พลตำรวจเอกทัชชัยปิตะนีละบุตรจเรตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามความพร้อมของการเปิดศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศแม่สอดในการช่วยเหลือเหยื่อคอลเซ็นเตอร์หรือการค้ามนุษย์หลังจากทางการไทยมีการกดดันกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งจังหวัดเมวดีด้วยการตัดไฟฟ้าและสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมกับน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ให้ส่งข้ามแดนไปก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน
ศูนย์เนี่ยคงเป็นการรับแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางสถานทูตต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ หาไม่เจอและน่าเชื่อว่าได้ข้ามไปฝั่งนู้นไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออย่างอื่นใดก็ตามนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลถึงคนที่หายไปฝั่งนู้น นะครับรวมทั้งเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูล ระหว่างทางตำรวจไทย กับตำรวจของประเทศต่างๆที่คนสูญหายไปเพราะว่าข้อมูลต่างๆจะอยู่ที่ประเทศต้นทางทางเราก็จะไม่มีข้อมูล เกี่ยวเรื่องของการกระทำผิดหรือประวัติของคนที่หายไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศซึ่งจะรวมทุกๆประเทศนะครับ ที่มีปัญหาว่าคนของชาติตัวเองได้หายไปฝั่งนู้นนะครับหรือข้ามไปทำงานฝั่งนู้นครับ ตอนนี้ที่ข้อมูลที่ผมมีนะครับเบื้องต้นเนี่ยเรามีที่ประเทศบังคลาเทศกับประเทศฟิลิปปินส์นะครับรวมแล้วประมาณ100 คน ซึ่งทางญาติของทาง ประเทศบังคลาเทศและก็ฟิลิปปินส์เนี่ยทางญาติก็ขอความช่วยเหลือมาให้ช่วยติดต่อหรือตรวจสอบว่าบุคคลที่หายไปได้อยู่ฝั่งนู้นหรือไม่และตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับสถานะของเขา แล้วก็ให้ช่วยนำตัวกลับมานะครับ
สิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินการเรื่องนี้คือรักษาผลประโยชน์ของคนในประเทศไทยเป็นหลัก เนื่องจากได้รับผลกระทบจากขบวนการอาชญากรรมออนไลน์เป็นจำนวนมาก เน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้เคร่งครัดดำเนินการอย่างเต็มที่ ส่วนผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจได้มีการประเมินไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ในด้านผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงคงรอไม่ได้ เพราะเกี่ยวข้องกับอนาคตของคนในชาติเป็นสำคัญ สหบดีอริยพลประดิษฐ์ถ่ายภาพ มินศาสตราคม NBT 11 ภาคเหนือ รายงาน